ครับในห้วงฤดูกาลนี้นะครับกระผมนะหนุ่มเสือก็จะพาท่านผู้ชมนะครับไปชมแปลงผักนะครับของหมู่บ้านร่องกล้ากันนะครับอ้าววันนี้ก็เสียงแหบแห้งหน่อยนะฮะ <laughs> ต้องขออภัยด้วยครับ อันนี้ก็มุมเดิมๆนะครับที่หลายท่านเคยมาเที่ยวแล้วนะครับ บริเวณหลังวัดป่าภูหินร่องกล้านั่นเองนะครับ ก็รู้สึกว่า เอ่อตอนนี้นะครับชาวบ้านก็ปลูกผักนะครับ เป็นผักอีลุยหรือผักกาดขาวนะครับที่เรียกกันนะครับ ก็เต็มแปลงเลยนะครับนะแต่ก็ดูแล้วสวยงามครับ มองจากด้านบนไปนะครับ ก็จะเป็นผักสีเขียวนะครับ ไปเป็น background ที่หมู่บ้านนะครับ ที่ว่าเรียกว่ามุมบ้านญี่ปุ่นนะครับ ในช่วงฤดูหนาวกันนะครับ ก็สวยงามนะครับ หลังเดือนเมษานะครับ ชาวบ้านก็เริ่มปลูกแล้วนะครับ ผักนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผักกะหล่ำนะครับ หรือผักกาดขาวผักอีลุยนะครับ ก็เริ่มปลูกกันส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่าอีลุยนี่ก็ทำได้หลายรุ่นนะครับนะ สามถึงสี่รุ่นนะครับนะได้เยอะกว่ากะหล่ำปีด้วยนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะดูแลยากนะครับ ค่อนข้างจะบอบบางนะต้องการน้ำสูงนะครับ จะต้องปั่นน้ำนะครับ ให้นะวันหนึ่ง สามสี่ รอบด้วยกันนะครับ ถึงจะเพียงพอนะครับ ก็เป็นรายได้นะครับของหมู่บ้านนะครับนะคนนึงคนนึงก็ปีนึงรุ่นนึงนะครับ ปีนึงก็ได้กันเป็นล้านแหละครับนะอ่ะก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับ แต่ถ้าราคาลงก็ทนหน่อยครับ